นี่คือต้นบักนาวครับ บักนาว ปลูกในกระถางครับผม นี่ หน่วยใหญ่ใหญ่ แต่ว่าบักนาวนี่เพิ่นบอกมาว่าเป็นบักนาวบ่มีเม็ดพะนะ เบิ่งครับ เทียบกับนิ้วมือเฮาครับ เทียบกับฝ่ามือ ว่า หน่วยบักใหญ่เลย อันนี้ก็คิดว่าสิพอกินได้ละมั้ง บิดก่อนนะ เดี๋ยวไปปาดลองมันในขาดแล้วครับ บักนาวปลูกในกระถาง หน่วยดกครับพี่ หน่วย ครับ สิพาไปเบิ่งต้นเกาลัดครับ ต้นเกาลัดหน้าบ้านครับ นี่ เป็นดอกอยู่ก็มีครับผม เป็นหน่วยก็หลายครับ เต็มต้นอยู่ นี่ แก่แล้วก็มีครับ สามารถนำไปเฮ็ดกินได้เลยครับ นี่ครับ เกาลัดแกะเม็ดมันออกมาเบิ่งครับ นี่ครับ กินสดก็ได้ครับผม ออกรสหวานมันครับ นี่ครับเป็นเกาลัดพันธุ์ไทยครับ พันธุ์กำมะหยี่ เป็นหยังคือว่าพันธุ์กำมะหยี่ คงเป็นเพราะผิวเปลือกของผลเกาลัดแก่ครับ ที่มีสีผิวสีส้มปนแดงสดนี่แหละครับ ผลของเกาลัดเนี่ยก็สามารถนำไปประกอบปรุงเป็นอาหารหวานคาวได้ครับ เกาลัดพันธุ์กำมะหยี่นี่ปลูกง่าย ขยายพันธุ์ง่าย ศัตรูพืชมีน้อย ที่ปลูกมานี่ก็บ่เคยใส่ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีอิหยังเลยครับ ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งได้ เป็นไม้เนื้ออ่อน นี่ก็ให้ผลผลิตทั้งปีครับผม ต้นก็บ่ค่อยสูง นี่ก็สามารถสอยหรือขึ้นไปก็ได้ครับ เพราะว่าต้นมันแก่แล้ว ต้นมันก็ใหญ่เนาะ กิ่งก้านสาขามันก็แข็งแรงอยู่ สามารถปีนได้ครับผม อันนี้ก็ใส่ไม้สอยเอาครับ นี่ยื้อถึงเลยนี่ครับ นี่พวงนี่ไก่ยื้อถึงครับ แล้วก็ความเหนียวก็บ่ปานใดครับ สามารถบิดได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม จุดครับ